ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ขอแค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นแค่ตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปเรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ขอแค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นแค่ตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปเรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย เรื่องราวมันเกิดเพราะฉันที่ฉันได้ไปหาเธอในตอนเย็น ก็รู้ว่ามาทีหลังก็เลยต้องถอยก็แค่นั้นเอง โชคดีแค่ไหนที่ได้คุยกันแค่นี้ก็พอใจ มันคงจะถึงเวลาของฉันก็เลยต้องหายไป แค่เพียงแต่เป่าหู แค่เพียงแต่ส่งยิ้ม แค่เพียงแต่จ้องตา ก็ซื้อเวลาเท่านั้นเอง แค่เพียงแต่เป่าหู แค่เพียงแต่ส่งยิ้ม แค่เพียงแต่จ้องตา ก็เสียเวลาเท่านั้นเอง ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ขอแค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นแค่ตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปเรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย เอ้ย อยากย้อนกลับไปตอนที่จะทักเอาละพร้อมละเอาละไปทักดีกว่า ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ก็ฉันเองที่ดันทักเธอไป ยิ่งให้ความหวังยิ่งให้ความหวังเท่าไหร่ยิ่งพังยิ่งให้ความหวังเธอทำมันเหลืองสุดท้ายมันพังคือแบบว่าเราสองคนน่ะได้ใจ แค่เพียงแต่เป่าหู แค่เพียงแต่ส่งยิ้ม แค่เพียงแต่จ้องตา ก็ซื้อเวลาเท่านั้นเอง แค่เพียงแต่เป่าหู แค่เพียงแต่ส่งยิ้ม แค่เพียงแต่จ้องตา ก็ซื้อเวลาเท่านั้นเอง ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ขอแค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นแค่ตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปเรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ห้ามเธอว่าเธอจะรักฉันไหม ขอแค่เพียงเธอได้อยู่กับเขาตลอดไป ก็ฉันเองมันเป็นแค่ตัวปัญหา ถ้าไม่ทักเธอไปเรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนี้เลย